สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมครับ ชวนชมรถสวยคัดสภาพนะครับ มือเดียวป้ายแดง เอามาให้ชมเอามาให้เลือกนะครับ ลองเช็คลองชมดูนะครับ Nissan Cefiro นะครับ เอ สามสิบสอง ปี สองพัน สองจุดศูนย์ ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ สภาพสวยๆนะครับ คันนี้จัดไปในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางโรงงานไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การขับขี่ดีเยี่ยมช่วงล่างนิ่งเงียบ เครื่องยนต์ไหลลื่น smooth นะครับ ไม่มีกระตุกกระตากนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย สวยแบบนี้นะครับ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทกับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เจ้าของคนเดียวใช้มานะครับ เป็นผู้หญิงใช้นะครับ สวยสมบูรณ์ ภายในก็ยังใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ส่วนภายนอกเนี่ยสีเรายังไม่ได้ล้างนะครับ ถ้าล้างมาเงาแวบแน่นอนนะครับ ขัดเคลือบรับรองใครมาชมหนีไม่ออกครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ ถ้าชอบและใช่นะครับ ไปดูรถทดลองขับได้เลย อยู่ที่รังสิตคลองหนึ่งนะครับ ใครอยู่ใกล้ทดลองขับก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ สภาพเดิมบางมาจากโรงงานนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้า Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ สวยสมบูรณ์เครื่องเดิมครับ สองจุดศูนย์ ออโต้ นะครับ แบบไหนแบบนั้นที่มาจากโรงงานยังอยู่ครบสมบูรณ์ครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย แม้กระทั่งล้ออะไหล่ก็เหมือนกับล้อตัวรถเลยนะครับ ก็คือมี ห้า ล้อเลยครับ ลองชมดูได้ครับว่าถูกใจหรือเปล่านะครับ ราคาแบบนี้สำหรับคนที่ชอบนะครับ ก็เบาใจได้แน่นอนนะครับ รถใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ อยู่ไกลสามารถจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่ต้องเดินทางมาดูรถเองก็ได้นะครับ โทรเจรจาสอบถามค่าใช้จ่ายนะครับ รับประกันว่าถึงบ้านแน่นอน ถ้าไม่ถึงมาเก็บเงินคืนที่ผมเลยครับ ต้องมัดจำนะครับ ถ้าไม่มัดจำก็จะเป็นสิทธิ์ของคนอื่นนะครับ สมบูรณ์แบบนี้สวย หาไว้ใช้งานชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า กับทรงหรูดูดี วี ไอ พี นะครับ ออกมาใหม่ๆก็ล้านสองล้านสามนะครับ รุ่นนี้ตอนนี้เปิดขายราคาหลักหมื่นครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าชอบถ้าใช่รีบตัดสินใจโทรเจรจานะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับ ขอย้ำ เดี๋ยวถ้าทำความสะอาดแล้วจะเงาแวบสะอาดเอี่ยมทั้งคันนะครับ ลองชมลองเช็คไปดูรถทดลองขับก่อนก็ได้นะครับ สภาพนี้นะครับต้องบอกว่าตัวจริงถ้าใครไปเจอนะครับ หนีไม่ออกโดนแน่นอน ไม้แรกต้องได้ขับกลับบ้านครับ กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้านะครับ ซ้ายขวาพับไฟฟ้า ภายในก็เป็นเบาะหนัง และก็ตกแต่งลายไม้เดิมมาจากโรงงานนะครับ สามารถศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในเซฟิโลครับ ในแฟนเพจแฟนคลับนะครับ เข้าไปในแฟนเพจจะได้ข้อมูลเรื่องราว การซ่อมบำรุงดูแลอู่ที่ไหนมีอะไรที่ไหนถูกนะครับ เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ รับประกันว่าในนั้นมีคนที่ใช้งานจริงนี่แหละครับ ที่จะเข้ามาแบ่งปันประสบการณ์นะครับ ดีหรือไม่ดีเข้าไปศึกษาก่อนก็ได้นะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับ ก็จะออกแนวคลาสสิกได้รถหรูทรงดี ช่วงล่างนิ่ง และภายในของ Cefiro เนี่ยต้องบอกเลยว่าเก็บเสียงได้ดีมากครับ คันนี้น็อตไม่ถอดฝาไม่แกะครับ ไม่มีชนแน่นอน เอาไปใช้งานกันนะครับ คุ้มไม่คุ้มลองพิจารณานะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้า และกล้าที่จะการันตีได้ว่าถึงบ้านนะครับ ดูกระโปรงหลังครับเนียนๆแบบนั้นถูกใจหรือไม่ชอบหรือเปล่า สีแต้มยังอยู่ครบครับ ดูแลมาอย่างดีใช้มาอย่างสมบูรณ์ครับ เอาไปใช้งานกันต่อคุ้มไม่คุ้ม พิจารณาขอบคุณครับ โทรเลยถ้าชอบ